พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่หก เทศกาลปัสกา ซึ่งเป็นอาทิตย์สุดท้ายก่อนที่เราจะฉลองพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์นี่นะครับ ในบทอ่านที่หนึ่งนั้น เราก็เห็นว่าการที่โคเนเลียส นายร้อย ทหารกลับใจก็เป็นชาวโรมันนะครับ ได้รับศีลล้างบาป และ เป็นการไขแสดงให้เปโตรตระหนักว่า พระเยซูเจ้าเสด็จมาไม่ใช่เพื่อประชากร ที่ได้รับเลือกสรร คือชาวยิวเท่านั้น แต่แผนการการไถ่บาปของพระองค์สำหรับมนุษยชาติทั้งปวง พระองค์ไม่เลือกที่รัก ไม่เลือกที่ชัง แต่ทรงช่วยทุกคน ให้รอด ไม่ว่าเขาจะมาจากเผ่าพันธุ์ใด ชนชาติใด หรือที่ไหนในโลก ในบทอ่านที่สองนั้น ข้อคำสอนของจอห์นในบทอ่านบทนี้ คือพระเจ้าคือองค์ความรัก ความรัก มาจากพระเจ้า และเราควรมีความรักเดียวสำหรับ กันและกัน ดังที่พระเจ้าทรงมีต่อชาวเรา เมื่อเรารักกันและกัน เราก็มีส่วนในความรักของพระเจ้า และเราก็เป็นบุตรของพระองค์โดยสมบูรณ์ พระวรสารวันนี้ เราก็เห็นว่า ไม่มีพระวรสารฉบับใดที่กล่าวถึงความรักของพระเจ้าที่มีต่อเรา และหน้าที่ของเราที่มีต่อกันและกัน เท่ากับพระวรสารของนักบุญจรฉบับที่สี่นี่นะครับ ใจกลางของพระวรสารหรือศูนย์กลางพระวรสารของพระคริสตเจ้า ก็คือความรัก ซึ่งเป็น จุดยืนของสำหรับคริสตชนทุกคน จงรักกันและกัน ดังที่เรารักท่าน โอ้โหนี่ เมื่อรู้ว่าพระองค์รักเรามากขนาดไหน เราจึงควรรักกันมากขนาดนั้นเช่นกัน ดังนั้นเราสังเกตเห็นว่า ความรัก สามด้าน มีความรักสามความรักมีสามด้านนะครับก็คือ หนึ่ง ความรักมาจากพระบิดา มาจากพระเจ้าพระบิดานี่นะครับ สอง ความรักเห็นได้ในองค์พระเยซูเจ้าพระบุตรของพระองค์ ที่พระองค์ตายบนไม้กางเขนเพื่อเราเพื่อไถ่บาปเรานี่นะครับ แล้วก็สาม เราต้องแบ่งปันความรักของเรากับพี่น้องของเรา เมื่อเรารักกันและกัน ก็ถือบัญญัติของพระเจ้าครบถ้วน และเราก็เป็นมิตรสหายขององค์พระเยซูเจ้าดังที่พระองค์ได้ตรัสไว้ พี่น้องครับเคยมีครอบครัวหนึ่ง ที่ มารดา เมื่อให้กำเนิดบุตรคนที่สามก็สิ้นใจ ก็ทิ้งลูกน้อยไว้สามคน เพื่อนบ้านทราบเรื่องราว ก็ ไปคุยเจรจา กับสามีของคนที่ล่วงลับแล้วก็ รับเด็กทั้งสามคนไปเพราะว่าเด็กคนเล็กนั้นยังต้องกินนม แล้วเขาจะเป็นแม่นมให้นะครับ เมื่อรับไปแล้วเนี่ย ก็ได้ช่วยเด็กสามคนนี้ให้เติบโตเหมือนกับคนในครอบครัวของเขา เพราะเขามีน้ำใจดีนี่นะครับ ไม่กี่ปีต่อมาก็ บิดาของเด็กทั้งสามคนเมื่อแต่งงานแล้วก็รับเด็กไปเลี้ยงเหมือนเดิม คนนี้ วันหนึ่ง หลังจากประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเนี่ยที่ผ่านไปเนี่ย ลูกชายคนที่เขาเป็นแม่นมให้นี่นะครับ ทราบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเคยให้เขาได้ ดื่มนมในช่วงที่แม่เขาตายและตอนนี้เขามีฐานะดีแล้วเนี่ยเขาก็ไปสืบหาแล้วก็พบว่า ผู้หญิงที่เป็นแม่นมของเขาในตอนนั้นน่ะตอนนี้ อยู่ อย่างยากจน ไม่มีค่าโรงพยาบาลไม่มีค่าอะไรเลย แล้วก็ ไม่มีที่อยู่ด้วย เขาจึงไปคุยกับ แม่นมของเขา ซึ่งตกลงกันได้ว่าให้แม่นมเนี่ยมาอยู่กับบ้านของเขาเพราะบ้านเขาใหญ่โต แล้วก็ได้คุยกับภรรยาของเขาว่าเนี่ยเขาเป็นผู้มีพระคุณเหมือนแม่เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราก็เรียกเขาเป็นแม่ และให้ลูกของเขาสามคนนั้นเรียกผู้หญิงคนนี้ว่าเป็นยาย ฉะนั้นการที่ เขามีความรัก ต่อเด็กทั้งสามคนในเวลานั้น เวลานี้ ทางครอบครัวใหม่ ที่เขาเคยช่วยเหลือเนี่ย ก็มารับเขามาอยู่ในบ้าน เราดูแล้วก็เหมือนกับนิยายแต่ความจริงเนี่ย มันช่วยให้เราได้เข้าใจว่า ความรักที่เรามีต่อคนอื่นนั้นเป็นน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้า และความรักที่เราให้คนอื่นไปนั้น พระเป็นเจ้าก็จะให้ตอบแทนในภายหลัง ก็ขอพระเจ้าโปรดประทานให้เราได้ถือตามบัญญัติของพระองค์ที่บอกว่า พระองค์รักเราอย่างไรให้เรารักคนอื่นอย่างนั้นขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ